ทำไมโครงการ Management Trainee ถึงกล้าจ่ายเงินเดือนเด็กจบใหม่ที่ หกสิบ เจ็ดสิบ เค ถึง หนึ่งร้อย เค ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าสาเหตุที่เขาจ้างแล้วจ่ายเงินเราสูงนั้น เป็นเพราะว่าเขาป้องกันสิ่งที่เรียกว่าสมองไหล สมองไหลคือถ้าหากว่าเขาจ่ายเราน้อยจนเกินไป ไอตัวเราก็อยากที่จะไปอยู่ในพื้นที่ที่มันให้เงินที่สูงกว่านั้น เขาก็แก้ปัญหานี้ด้วยการฉันจ่ายโดยสูงโดดจากตลาดมาก ถ้าเราสังเกตดีๆ Management Trainee โครงการไหนที่ไม่ต้องการให้คุณลาออกเขาจะจ่ายคุณสูงมาก เจ็ดสิบ เค หนึ่งร้อย เค แปลว่าอะไร ต่อให้คุณลาออกจากฉันไปที่อื่นก็ไม่กล้าจ้างคุณเพราะอะไรคุณเป็นเด็กจบใหม่แต่คุณได้รับตั้ง หนึ่งร้อย เค หนึ่งร้อยห้าสิบ เค เด็กจบตรีใหม่โทใหม่อายุ ยี่สิบ กว่าแต่คุณได้เงินเดือนเป็นแสนคำถามคือองค์กรอื่นจะกล้าจ่ายไหมองค์กรอื่นก็ไม่ค่อยกล้าจ่าย แปลว่าอะไรการจ่ายที่สูงเป็นการที่ต้องการซื้อคนเก่งมาไว้ในองค์กรของเขาและอยากให้อยู่กับเขาไปยาวๆเพราะเขาวาง position ที่การจ่ายที่สูงแล้วและเขาจะ groom คุณดีเช่นเดียวกัน ทีนี้คำถามแล้วองค์กรไม่ขาดทุนเหรอพี่รักเพราะว่าอะไรคือเราเพิ่งจะเป็นเด็กจบใหม่เราจะมี value อะไรขนาดนั้น ซึ่งพี่รักจะบอกว่า เขาจ่ายเงินพวกเราตามงานที่ให้ทำเพราะว่าอะไรเราเป็นเด็กจบใหม่ก็จริง แต่งานที่เขาให้เราทำมันจะเป็นงานกลุ่มที่เป็น manager ซึ่ง manager ต่อให้ไปจ้างมาจากองค์กรอื่นๆนะฐานเงินเดือนของ manager คือ เจ็ดสิบ แปดสิบ เค หนึ่งร้อย เค อยู่ดี เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าต่อให้เขาเนี่ยจ้างเรามาแล้วให้เงินสูงเขาก็ให้เราทำงานในตำแหน่งที่เป็น layer เป็นงานของ manager อยู่ดี ซึ่งพี่รักก็จะบอกว่าซึ่งเขาจะ groom เราให้ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีความรู้ เพราะเขาจะ groom ให้เรา ซึ่งเขาเชื่อว่าเด็กยุคใหม่เป็นยุคที่พัฒนาได้ ซึ่งพี่รักก็จะบอกนะว่าจริงๆ พวกเราสามารถเป็นได้ทุก position นะ แต่เราต้องมีประสบการณ์ไอ้ประสบการณ์อ่ะมันเกิดจากการที่เราต้องได้รับโอกาสให้อยู่ในตำแหน่งนั้นก่อน หากว่าเราไปขึ้นตำแหน่งนั้นๆ สุดท้ายด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบใครที่มีภาวะผู้นำสูง พวกเราจะสามารถทำงานในตำแหน่งนั้นได้อยู่ดีพี่รักจะบอกว่านั่นแหละคือสาเหตุที่ทำไม ถ้าย้อนกลับไปนะพี่รักเนี่ยตอนที่เขารักพี่รักเข้า เอ็ม ที ครั้งแรกตอนอายุ ยี่สิบ กว่าๆพี่รักจะบอกว่า สี่ เดือนได้ขึ้นตำแหน่ง manager เลยเขาจะบอกว่าสุดท้าย เราเป็นตำแหน่ง manager เพื่อนร่วมงานอายุ สี่สิบ หมด แต่สุดท้ายจากเดิมที่พี่รักไม่เป็นเลย M เอ็ม ที ของสาย banking จะกุมให้ หนึ่ง เดือน ซึ่งพี่รักก็จะบอกว่าตอนไปอยู่หน้างานจริง สภาวะแวดล้อมมันบีบบังคับนะทุกคน นี่ก็ manager ข้างฉัน นี่ก็ manager นี่ก็ manager ฉันก็ตำแหน่ง manager เช่นเดียวกันกับเขาทำไมฉันจะทำไม่ได้ถือว่ามันจะเกิดการบีบบังคับตัวเองให้ทำได้แล้วเก่งไปตามสิ่งแวดล้อมนั้น และท้ายที่สุดเราจะทำได้ทุกคนเพราะจริงๆ มนุษย์ทุกคนมีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดเราจะไม่ชอบให้ใครมาดูถูก เอ็ม ที พวกคุณทุกคนที่เข้าไปนะ จะโดนคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาเขาแบบเขาไม่ค่อยยอมรับเราอยู่แล้วในตอนชั้นแรกนะทุกคนที่เข้าไปเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเรามาด้วยเงินเดือนสูงหรือมาด้วยทางลัด เพราะฉะนั้นจะมีอยู่บ้างที่เขาอาจจะไม่ได้ชอบที่จะมาเห็นเราแบบนี้ เช่น เขาอาจจะดูถูกเราอาจจะเหยียดหยามเราอาจจะไม่เชื่อในตัวเราอาจจะไม่มั่นใจในตัวเราอาจจะถากถางเรามีอยู่แล้วนะพี่รักถึงพูดว่า Management Trainee ยิ่งใครได้รับเงินเดือนสูงนะ คุณไม่เจองานง่ายหรอกอย่างน้อยที่สุดเลย คุณจะเจอคนรอบข้างนี่แหละที่มีปัญหาเนาะเรื่องความสัมพันธ์คุณต้องแก้ก่อน เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้วิธีการวางตัววางตัวเสร็จแล้วต้องทำอะไรพี่ละวางตัวดี วางตัวน่ารัก วางตัวไหนวางตัวไม่ได้หยิ่งจนเกินไป แล้วทำงานเก่งทำงานดีทำงานได้เทียบเท่าหรือชนะเขาไปเลยก็ยิ่งดีนะเขาจะนับถือในตัวคุณกลับมาเพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่า เอ็ม ที เมื่อเข้าไปได้ คุณต้องทำงานที่มันเป็นกลุ่มของตำแหน่ง manager งานที่มันอยู่ใน position นั้นแหละ เขาก็เลยจะกล้าจ่ายคุณสูง เพราะงานมันตรงตามตัวและที่สำคัญก็คือว่าถ้าเขามอบหมายงานยากๆให้เราทำแต่ถ้าเขาจ่ายเงินเราน้อยจนเกินไป สุดท้ายเราก็จะลาออกเพราะงานมันหนักมากกว่าเงินที่รับมันไม่แล้วจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่เขาคิดไว้แล้วว่าฉันจะจ่ายคุณ เจ็ดสิบเค แปดสิบเค หนึ่งร้อยเค ฉันยอมจ่ายคุณนะ เพราะฉันเชื่อว่า value ของคุณมันแบบนี้แหละ มันสามารถอยู่ใน position แบบนี้ได้แล้วพี่จะบอกว่าเขาป้องกันการสมองไหล แล้วอยากจะกลุ่มคนเก่งๆอยู่กับองค์กรแล้วโตกับเขาไปยาวๆ เพราะฉะนั้น ใครที่กำลังกังขาสงสัยว่าพี่ลักษณ์เขาจ่ายจริงเหรอเขาจ่ายจริงทุกคน ซึ่งก็จะบอกว่าขึ้นอยู่กับคุณใครที่ไม่ได้กังวลภาษาอังกฤษเลย เอ็ม ที เนี่ยมีการวางการจ่าย ห้าสิบเค จนถึง หนึ่งร้อยเค หนึ่งร้อยห้าสิบเค นะเป็นเรื่องปกติ ใครที่ไม่กังวลภาษาอังกฤษการคัดเลือกของ เอ็ม ที เหล่านี้จะมีการทำงานกลุ่มทำงานเดี่ยวสัมภาษณ์ทุกอย่างต้องใช้ภาษาอังกฤษหมดส่วนใครที่กังวลภาษาอังกฤษมันจะมี เอ็ม ที ที่จ่ายประมาณ สี่สิบเค ห้าสิบเค และเกิน ห้าสิบเค ไป หกสิบเค บางโครงการที่ยังวางชั้นการจ่ายในระนาบเลเวลนี้ได้อยู่ ซึ่งพี่ลักษณ์ก็จะบอกว่าใดๆนะ ตัวเราเองเนี่ยจะต้องดูว่าตัวเราเองเนี่ยคือไปสู้ที่สนามไหนเวทีไหนและมีโอกาสชนะเพราะอะไร เช่นถ้าเรากังวลภาษาอังกฤษมากจนเกินไป คุณจะไปสู้กับสนามที่เขาแข่งกันภาษาอังกฤษ ความกังวลของคุณมันยังอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร ตอนไปสัมภาษณ์โอกาสตกและปลิวมันก็ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้จริงๆ คุณต้องไปพัฒนาภาษาอังกฤษ ซึ่งก็จะบอกว่าในคลาสพี่ลักษณ์ก็สอนเป็นภาษาไทยนะ ภาษาอังกฤษน้องๆทุกคนต้องไปเตรียมเอง ซึ่งในคลาสส่วนใหญ่จบอินเตอร์จบต่างประเทศกันอยู่แล้วนั่นแปลว่าอะไรเด็กๆไปเตรียมกันได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยภาษาอังกฤษคุณต้องมีมานานมากแล้ว แต่ถ้าเพิ่งจะไปอย่างน้อยๆต้องไปเรียน speaking เราต้องหาเส้นทางที่จะพาเราไปถึงเป้าหมาย goal อยู่ตรงไหนปักไว้ที่เหลือคือหาทางทำมันให้ได้ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นเด็กยุคใหม่จบใหม่ และมีฐานเงินเดือนที่สูงเป็น ห้าสิบเค บวกๆตอนเอา ยี่สิบ พอพี่ลักษณ์ก็มาจากตรงนั้น ซึ่งสมัยก่อนไอ้ ห้าสิบเค มันมีมันมีไม่มากอะฝ่ามือเดียว แล้วพี่ลักษณ์ก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่เป็นหนึ่งในนั้นแหละ ซึ่งก็ต้องบอกว่าท้ายที่สุดการมีฐานเงินเดือน ห้าสิบเค ตอนอายุ ยี่สิบนะชีวิตเรามันเป็นทางที่เลือกได้เราเลือกได้นะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราจะเก่งตาม position level และรวมไปถึงตำแหน่งที่เขาให้นั้น ประสบการณ์มันดี สิ่งแวดล้อมมันดี เราจะเก่งขึ้น และเราจะโตกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน ห้าถึงสิบ ปี เพราะประสบการณ์มันต่างนะมันแล้วจะบอกว่าไปนะ ถ้าสำคัญก็คือว่าต้องไป เอ็ม ที กลุ่มที่มีการวางการจ่าย ห้าสิบเค บวก เพราะเราจะเก่งขึ้นมากๆแน่ๆจากการฝึกฝน และเราจะยิ่งดูสิ่งรอบข้างเนาะ ตั้งแต่สิ่งแวดล้อมเนาะเขาก็จะแบบไม่ยอมรับเรา เราต้องพยายามเนี่ยทำให้ตัวเองให้เป็นที่ยอมรับให้ได้ แล้วเราจะเก่งขึ้นเอง เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคน ส่วนใครที่เข้า เอ็ม ที ไปได้แล้วพี่รัก หนูเข้า เอ็ม ที เจ็ดสิบเค พี่รักหนูเข้า เอ็ม ที แปดสิบเค แต่ไม่แน่ใจเลยว่าหนูจะสามารถอยู่รอดไหม ซึ่งคือน้องคือน้องที่อยู่ในคลาสพี่ลักก็มีเหมือนกันนะที่ไป เจ็ดสิบเค พี่ลักกำลังอยากจะลาออกเลย ซึ่งพี่ลักเข้าใจนะ เอ็ม ที บางที่จริตไม่ตรงเราหรือ เอ็ม ที บางที่จริตตรงแต่งานอาจจะหนักเกินไปแต่สิ่งที่พี่ลักจะบอกคือ คุณต้องรู้วิธีในการบริหารตัวเอง ถ้าเราทำได้เราจะไม่อยากลาออกเลยนะ ถ้าคุณทำได้ถ้าคุณโดดเด่น ถ้าคุณมีเวที คุณจะไม่อยากลาออกเลย แต่คุณจะทำให้ชนะขึ้นไปทุกขั้นเสมอ เพราะฉะนั้นใครที่เข้าไปได้แล้วเป็นกลุ่ม เอ็ม ที เงินเดือนสูงให้มาต่อคลาสที่เรียกว่า Top Form คลาส Top Top Form ออกแบบให้เราสามารถบริหารตัวเองเพื่ออะไรบริหาร เค พี ไอ เพราะฉะนั้นถ้าเราบริหาร เค พี ไอ ของเราได้เราจะกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ของคนที่อยู่รอดตรงนั้น แปลว่าอะไร นี่คือโอกาสที่เราจะถูก fast track ต่อหลังจากที่จบโครงการ เพราะฉะนั้นจะบอกว่านี่คือสาเหตุที่ทำไมคนที่เป็น เอ็ม ที สมัยก่อนหน้าก็เป็นกลุ่ม ซี อี โอ กันแล้ว เพราะว่าเขายังอยู่กับองค์กรไง ถือว่าเขาโตไปทีละชั้นทีละชั้น เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้หลักในการบริหารตัวเองเพื่อบริหาร เค พี ไอ เพราะฉะนั้นนะใดๆปรึกษาพี่ลักษณ์ว่าได้ เอ็ม ที ทั่วไทยปรึกษาได้ฟรี ส่วนใครจะ upskill คลาสเรียนใดๆปรึกษาที่หน้าโปรไฟล์วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ